ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม ครับวันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้มาลงเคสที่ หนึ่งแปดสี่สอง นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนซอยลงแก้วนะครับผมตากสินที่แปดมั้งใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะครับผมนำโดยหลวงพ่อเจ้าวัดวัดวังขนายชัยการามอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับและท่านสสเจียเสกวัฒนามงคลนะครับหรือพี่ดิมโกบอสนะครับผมอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับ อ่าวันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์ส มามอบให้ คุณลุงอภิวุฒิเนาะประสบพรนันท์นะครับอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วก็อ่าคุณยายมีหลันใช่ป่ะ มีหลันแซ่จงนะครับอายุแปดสิบสามปีนะครับก็สองเคสทีเดียวเลยเนาะ อ่ะมันพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยกันครับ
ครับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมคุณ ลุงแล้วก็คุณป้าครับแล้วก็คุณเพื่อนำแพมเพิร์สมาแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งมาไว้ให้คุณลุงซึ่งป้าได้คอยดูลุงสองจากสองคนเลยครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีรายได้จากตรงไหนเราก็เลยนำมาช่วยเพื่อ ทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปครับ
อ่ะคุณป้าพูดอะไรหน่อยครับคุณป้าไม่เป็นคนดูแลทั้งสองท่านนี้นะครับ
คุณป้าดูแลคนป่วยทั้งสองท่านเนี่ย ไม่ได้ได้ อะไรเลยเนี่ยเพราะว่ารายได้ก็ไม่มี ต้องดูแลทั้งสองคน ได้แค่แค่แค่เบี้ยยังชีพประทังกันวันวันวันแค่นี้แหละ งานก็ทำไม่ได้เพราะต้องดูแลตลอดไปไหนก็ไม่ได้
อืม
นะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากนะครับพี่ๆนะครับที่ได้อยู่ในละแวกนี้นะครับ หรือว่าข้อมูลต่างๆนะพี่สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมสามารถติดต่อคุณป้าได้นะครับใครที่อยากมาเยี่ยมเยียนนะครับถ้าใครที่อยากจะร่วมบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยวีลแชร์ เงินเตียงนะครับก็สามารถมาร่วมบริจาคให้กับชมรมได้นะครับผมพวกเรานั้นจะเป็นสะพานบุญให้กับถึงมือผู้ป่วยทุกคนเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ นะครับก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีที่